หมายเลข4ยิงหาพระจิรศักดิ์บัวแก้วนะครับยิง ไม่ได้นะครับไม่ตรงกรอบ ตั้งเตะขึ้นมานะครับก็จะเป็นหมายเลข14นะครับกรวิทย์นามชาลี กรวิทย์นามชาลีครับโยนมาไม่ติดจักริด จักริดเข้าซ้ายนะครับกระชากตัดเข้ามาส่งไปให้ว่าจิรศักดิ์ไม่ดีนะครับลูกนี้ส่งไม่ถึง บอลมา ยังได้อยู่ในทุ่ม ตัดมาให้จักริดขวางมา ตัดมาไม่ผ่านกรวิทย์ หมายเลข14นะครับกรวิทย์นามชาลีนะครับกองหลังของE-MENG SC ตัดมาอีกทีหนึ่งไม่ได้นะครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่ม
สิน
ขวางตัดออกมาอีกทีหนึ่งชยานนท์ หมายเลข19ชยานนท์ไปเองครับลูกนี้ ไม่ได้นะครับลูกนี้ไป หลุดตัดมาได้อยู่
สินเบียบสิน ทับเบียบ
ยังอยู่ที่ธีรพงษ์เพียงบางจันทร์
ทับ
ยังได้พาไปอีกทีหนึ่ง ยังได้ธีรพงษ์บางจันทร์ดึงครึ่งบอลกลับมายังได้อยู่แล้วเปิดด้วยซ้ายติดนะครับแม่ลูกนี้หมายเลข14ก็จะเป็นอภิวัฒน์ผาจวง อภิวัฒน์
สินด้านข้างสิน
ทุ่มไป
ตกไปโตไปออโต้
ทันไหมครับลูกนี้อ้าวนี่แหละครับมาแล้วหมายเลข5นี่ทางบอลไม่ธรรมดานะครับนี่
ออโต้ออกเลย เล่นไป
รูปร่างแต่ว่าหุ่นนี่ทางบอลนี่สุดยอดครับหมายเลข5ไปแล้วหลุดไปแล้วหมายเลข 8กระชากพาไป
ท็อปขอท็อป
ไงครับอัตราวรภพเปิดเข้ามาทิ้งอ้าวถึงมือผู้รักษาประตู
ท็อปเอาหน่อย
เปิดยาวมาครับลูกนี้ ติดอย่างหลังได้อยู่
ง่ายง่ายง่าย
ติดตัดอีกทีหนึ่งอย่างบัง
สินขยับออก
ยิ้มพายไปอีกทีหนึ่ง เอานะครับเอาอย่างได้อยู่ขึ้นมา ลุกลุ่งกระลุน
เบียบ
อย่างตัดน้องขวาลูกนี้เปิด
ออโต้ตาม
ไม่ผ่าน อย่างได้อยู่จักริด
ออโต้รีบลง
ผมสกุลจักริดพาบอลไปขึ้นหลังมา อย่างได้กรวิทย์นามชาลี ไปพาไปคือณัฐวัฒน์
เบียบ
คำเล็ก ธนนนท์ ชยธร
ใจเย็นใจเย็น
ธราธรนะวันที่ 19 ธราธรบังอยู่แม่ลูกนี้
ออโต้ตามดิ เล่นไป
ได้ธนาธรล็อกโก้ขวาลูกนี้แม่มาได้ค่าเนี่ยบังมิดเลยนะครับนี่พาไปอีกวันให้ธราธร เปิดไว้มาไม่ผ่าน อย่างได้อยู่ ฟาวนะครับลูกนี้แม่สนามลื่น
ท็อป มันไม่ขยันช่วยเพื่อนเลยตอนนี้น่ะ
ฟาว หมายเลข10ธนพัฒน์คำเล็กนะครับหมายเลข17นะครับเรียกฟาว หรือก็ทีกิติพัฒน์บัวพา
เอาโต้ต่ำกว่าเขา เสียนลงต่ำ
14ก็จะเป็นอภิวัตรผาจวง อภิวัตรบัวพา
ออกขวามา
นี่ครับลูกนี้กิตติพัฒน์ บัวพาพาไปไถไปได้ไหม
เสียนโต้ต่ำ
กิติพัฒน์ยังได้อยู่จิรศักดิ์
เสียนขยับมาเคลียร์
พาไปอีกจิรศักดิ์แม่โดนกิติพัฒน์ยังได้โดนสกัดทิ้งไป
บีบเลย
ลึกยาวไปเลยนะครับลูกนี้ถึงผู้รักษาประตูสกัดยาวมา
เสียนขยับเสียน
ทุ่มคืนมาครับลูกนี้ยังได้อยู่
ขวาขวา
กรวิทย์เปิดข้ามฟ้าลูกนี้กรวิทย์เปิดชิปไปด้านซ้ายลูกนี้จี้เข้ามาโดนสกัดทิ้งออกไป
ไปเสียน โน จบเร็วกว่านี้
เป็นลูกเตะมุมนะครับ ของอีเมงเอสซี
จิตใส่บอล
เตะมุมนะครับของอีเมง อีเมงเอสซี เล่นสั้นๆครับให้วรภพ กุลวิเศษวรภพยิงอัดเข้ามาครับติดผู้รักษาประตูแม่ สุภวัฒน์สารพักดีนะครับผู้รักษาประตู อยากได้เตะมุม
เอาโต้ตาม
อยากได้เตะมุมนี่ครับธนพัฒน์คำเล็กหมายเลข11ธนพัฒน์คำเล็กเปิดยาวมาครับลูกนี้ผู้รักษาประตูรับหลุดมือแล้วก็เอาแล้วเข้าไปธนาธรยิงด้วยขวาติดด้วย
เอาโต้รีบลง
อนุวัฒน์ยังรับไว้ได้อยู่นะครับอนุวัฒน์ เปิดไปที่อรุณ
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
ธนากร เอาหลุดไปกับจิรศักดิ์กับธนากรจิรศักดิ์ไม่ได้ค่ายิงจิ้มได้นะครับธนาก
เยี่ยมมาก เอาโต้โต้เยี่ยม
รฤทธาพรหมนี่เห็นหุ่นอย่างนี้นี่ทางบอลดีเหลือเกินนะครับนี่หมายเลข5จะได้เตะมุมนะครับหมายเลข4จิรศักดิ์บัวแก้ว
เอาโต้เข้าไปรับก่อน corner corner เสาแรกออโต้ อยู่หน้าเขาเลย
จิรศักดิ์บัวแก้ว โยนหน้าประตูปั่นไปแล้วผู้รักษาประตูเซฟ ธนนนท์ ไปพาไปนะครับกระชากขึ้นไปทางด้านซ้าย
เสียนเสียนขยับ พร้อมเร็ว
ไปเอียงนะครับลูกนี้ ตัดเข้าขวาเปิดเข้ามาที่ธนาธร ไม่ดี
คนเดียว
ธนาธรวักติดยังติดอยู่ ลูกนี้พาวันไปนะครับยังติดอยู่อภิวัฒน์
ไปเลยเสียน พอขยับหน่อย
ผาจวงยังแม่สไลด์บอลออกไปได้นะครับเป็นลูกทุ่มนะครับ
เสียนเล่นเสียน
อภิวัฒน์ผาจวง เป็นลูกทุ่มของ E-MENG SC
โนขยับเข้ามาอีก
ธราธร บัวชัยธราธรบัวชัยยังได้อยู่คืนลำกลางมาให้รุ่งอรุณ
เยียน
พลิกตัดไปที่รุ่งอรุณเข้าซ้ายยิงแบบนี้แม่ฉลับออกไปทางด้านซ้าย
เคี้ยวขวาเคี้ยว
ทางไปด้วยหมายเลข8นะครับวรภพ ผลวิเศษวรภพยิงอัดเข้าไปติดผู้รักษาประตูเสียไปได้ยักกันยาวมายังได้อยู่ติดที่ว่ากรวิทย์ปล่อยให้เพื่อนเราตัดไว้อีกทีหนึ่ง
ใส่เลย
ยิง เอาสกัดทิ้งออกไปก่อน ลูกทุ่มของ E-MENG SC E-MENG นะครับมีผลนะครับบอลคู่นี้ทีมไหนชนะเข้ารอบเลยนะครับ
เอาโต้ตาม
บอลตัดเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เราได้
บอลบังได้นะเป็นลูกทุ่มของอีเม่ง
เล่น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  ขยับเร็วพร้อมไหม
รุ่งอรุณนะครับหมายเลข51รุ่งอรุณภักดีพันดอน
ใส่ต่อโอ้ ฮอต
ตัดมาที่ธราธรยิงอัดแม่ เสียไปได้พานุวัฒน์สารภักดีก็ปัดเอาไว้ได้ก่อนเป็นลูกทุ่มของ อยู่ที่หมายเลข19 นะครับธราธร
คิวคิว คิวเข้าไปคิว
บัวชัยธราธรบัวชัยทุ่มไปให้เพื่อนคืนหลังมา ไม่ดีนะครับคืนไม่ดีนะครับสนุกนี้ธนวัฒน์คำเล็ก
ฮอตเลย
ตีอัดเข้าไป หมายเลข5ก็เป็นธนากรนะครับหรือทาพรหม หมายเลข 5นี่เด่นหุ่นอย่างนี้นะครับ
เอาโต้
ทางบอลนี่สุดยอดนะครับหมายเลข5ของอีเม้งนี่ หุ่นเหมือนหมูเด้งเลยนะครับเอาลูกอรุณ
เบียบ
ตีมาตั้งได้เลยลูกอรุณทาวันเข้าขวาลูกนี้ลูกอรุณยังบังได้อยู่คืนหลังไม่ให้บังอยู่คืนให้ธาราธรไม่ได้นะครับลูกนี้เปิดสกัดจะมา ลูกนี้ออกไป ลูกนี้นะครับจากกฤษนะครับ
เอาโต้เอาโต้เล่นเอาโต้เล่นเอาโต้เล่น
ออกไปเป็นลูกทุ่มของ ธนากร
โนโน
ฤทธาพรหมหมายเลข5ลูกนี้
ถอยถอยแล้วเอาโต้
ทุ่มผิดนะครับธนากร ฤทธาพรหม ทุ่มยาวมาอีกทีนึงครับหมายเลข10พาไปแล้วไปลูกนี้ไม่ได้นะครับลูกนี้ออกไปก่อนทุ่มออก
ใจเย็นใจเย็นอย่าเสียลูกฟาวลูก
ดูแนวเส้นที่กรรมการนะ ธนากรฤทธาพรหมหมายเลข5ได้ทุ่ม ธนากร ทุ่มไปข้างหน้าครับลูกนี้ไม่ผ่าน วีรศักดิ์
เบียบช่วยกัน
ยังได้อยู่นะครับกิติพัฒน์บัวพากิติพัฒน์ยังไม่ผ่านรุ่งอรุณรุ่งอรุณ
ขยับขยับขยับ ขยับเสีย
บังอยู่คืนกลับมาธราธรบัวชัย โดนบังลูกนี้ดึงกลับมาอีกทีธราธรบัวชัยกระชากไปครับลูกนี้แหมฟาว ได้นะครับลูกนี้ธราธรบัวชัย
ท็อปท็อป
หมายเลข14นะครับฟาว
คิวคิว
ก็จะเป็นอภิวัฒน์ ผาจวง ตั้งเตะขึ้นไปนะครับลูกนี้ก็จะเป็นธนพัฒน์คำเล็กหมายเลข11ธนพัฒน์คำเล็ก
โน เข้าประตูเลยเข้าประตูเลย
ยิงได้ยัง1-0 ประตูต่อ 0ครับยิงอัดเข้าไปครับลูกนี้ไม่เอา หลุดยิงได้ไหมมันตกคุกคลิกคุกคลิกหน้าประตูทำไงเปิดทิ้งเอาไปก่อน
ไป
บอลติดที่กรวิทย์
ออโต้ตาม
ไม่ผ่านนะลูกนี้เอาจิรพัฒน์จิรศักดิ์กระชากเร็วครับลูกนี้จีหลุดไปแล้วลูกนี้เปิดมาโอ้โห
อ้อมไป
ติดยังติดได้อยู่ แล้วเปิดกำลัง
ไปท็อปไปซ้อนทัน
บอลหลุดไปที่ธราธรบังไว้ก่อน ยังไม่ออกนะครับลูกนี้เปิดตัดทิ้งมายังได้อยู่บอลยังอยู่ที่จิรพงษ์ บางจัน
สอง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 
ให้จิรพงษ์บางจันล็อกเข้าขวาพาไปลูกนี้โดนบังไว้อยู่โดนจิ้มมาทีหนึ่งธีรพงษ์บางจันกระชากไปเองลูกนี้หมายเลข 10เร็วก็ได้จีไปลูกนี้หลุดเข้าไปแล้วยิงลูกนี้ไปไงเป็นประตู
สองสอง พี่กระแทกเมื่อกี้ไม่ได้บ่
โอ้โหหมายเลข10นะครับไปโซโล่เดียวไปเลยนะครับตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเลย
ธีรพงษ์บางจันนะครับแหมหมายเลข10จิ้มนะพาแหวกไปคนเดียวเลยนะครับ
เอาไหมเอาไหมสิน
<laughs> โอ้โหความสามารถเฉพาะตัวล้วนเลยนะครับลูกนี้
สิน สิน สิน
ธีรพงษ์บางจัน ยิงเข้าไปนำมาแล้ว1-0นะครับหนองบัวอะคาเดมี่ นะครับโอ้จะตั้งเล่นแล้วก็จะเป็นธนพัฒน์คำเล็ก ยิงอัดเข้าไปครับธนพัฒน์คำเล็กหลุดไหม
บีบเลยลูกบีบเลยเร็ว
ไม่หลุดนะครับลูกนี้ยังได้ยกขวางตัดออกมา เปิดยาวด้วยซ้ายเตียบ
ขอหน่อยขยับ
ลุ่งอรุณ บอลที่ธนาธรธราธรโดดแม่ลูกนี้ บอลได้มานะครับลูกนี้ธราธร บุญชัย บัวชัยนะครับธราธรบัวชัยยังได้ลูกอรุณลูกอรุณให้ธราธรยังได้อยู่ธราธรบัวชัยพาบอลไป ยีแล้วพันโดนได้หมายเลข10ผู้ทำประตูนะครับคืนหลังไปเปิดยาวไปทีหลุดไปไหมไปแล้วจีรศักดิ์ ทันไหมวรวิทย์สกัดออกไปก่อน ไปจักริดบีบไปด้วยจักริดทนนักนี่เข้าซ้ายแล้วจักริดดึงบอลมาอยู่ก่อนเปิดให้เพื่อนมาแล้วครับหลุดไปแล้วหมายเลข17ขวาล็อกเข้าขวาตรงนี้ไปหลุดไป โดนสกัดทิ้งมา
หนีกล่องเนี้ย
บอลยังมาได้อยู่นะครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มของ
กูบอกว่ามาช่วยกันดี
หมายเลข17นะครับกิติชัยบัวพาทุ่มไป
มึงก็ยังกูเห็นแต่ผู้เดียวหลาย
กิติชัยบัวพา17กระชากบอลไปหลุดไปครับไม่ผ่านนิรกร
น้ำเพื่อนหน่อยลูก
ยังได้อยู่
บีบบีบพอบีบบีบ
เพื่อนแล้วเปิดยาวเลยนะครับลูกนี้
ตัว
ผลผู้รักษาประตู ยังไม่ออกนะครับลูกนี้ตัดออกมาเอาหมายเลข10ผู้รักษาประตูธีรพงษ์ยิงขวาลูกนี้อัดเข้าไปทีนึงล็อกเข้าซ้าย โดนสกัดทิ้งออกไป
โต้ดีโต้ดี
ธีรพงษ์บังจันนะครับแม่ยิงผู้รักษาประตู หมายเลข17นะครับกิติพัฒน์บัวพาทุ่มกิติพัฒน์ทุ่มไปให้จักริดไม่ดีลูกนี้
ใจเย็นใจเย็น
เอากับกูบอกมึงแหม่
วรวิทย์ชิปข้ามมาเอาแล้วครับหลุดไปแล้ว2
ขยับเลยขยับเลย
3ตึ๊บไปทีหนึ่งไปให้ลูกลุ้นไม่ผ่าน ผลตัดอีกทีหนึ่ง
บีบบีบบีบครับ
ยังได้อยู่ดึงคืนบอลมาได้นะครับวางลูกอรุณแม่
กลางกลาง โนเดิน
ยังเดินไปได้สวยนะครับลูกนี้คืนกลับไป เหมือนต้องไป ยังได้อยู่ทางกาบซ้าย หมายเลข8นะครับวรวุฒิ
เปลี่ยนเปลี่ยน
คืนกลับมา กลับมาให้ธนพัฒน์คำเล็ก เปิดติดมาลูกนี้ แล้วก็กรรมการคลินิกนะครับพบที่2สายบีก็คือหนองบัวอะคาเดมี่นะครับ รอบที่2คู่แรกนะครับได้แล้วนะครับ ก็เหลือรอผลคู่นี้นะครับนะฮะ
ใครก็ได้มาหมุนนะหิวน้ำ ไปก่อน ซุ่มน้ำเนื้อฝนยังไม่แตก
คู่ที่ 1-0 อยู่นะครับ หนองบัวตัดมา อีเม่ง อีเม่งต้องเสมอให้ได้นะครับ นะเพื่อที่จะเป็นอันดับ2ในสาย
ท็อป กาขึ้นเลย คิว
หนองบัวนำอยู่ 1-0
คิวคิว คิวหน้าเลย โนโนดึงไปหน้าเลยลูก
ถ้าเรียวไทม์ขณะนี้หนองบัวจะเข้ารอบนะครับอีเม่งต้องตีเสมอ
หน้าเลย
ให้ได้นะครับ นะ
ระวังกล่องเด้อไทย
ธนพัฒน์คำเล็กนะครับเปิดยาวมาครับตรงนี้เช็ดได้ไหมแม่ผู้รักษาประตู แต่เข้ามา
มาโนมาโนมาเร็ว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 ลูก
ลูกนี้
ตัวไอ้ระวังตัวนั้นตัว
แต่ยิงไม่ไปใส่หาจังหวะใส่หาจังหวะท็อปถอยท็อป
บอลยัง หลังแดงครับ ธนศักดิ์ธนพัฒน์
อย่าเสียนะ
ลูกนี้หมายเลข11นะครับคนนี้ขาคืนเข้ามาแล้วครับยิงอัดเข้าไปอีกรอบนึงฉลับไหมลูกนี้แม่ผู้รักษาประตู
เล่นเร็ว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 
อีเม่งพยายามตีเสมอให้ได้นะครับมีผลนะครับ
โตโต้
แต่ละลูกมีผลนะครับ
โตโต้
ไม่พลาดซะก่อนนะครับโดนนำไป
โตโต้พอ
1-0 ครึ่งหลังไปครึ่งแรก
เล่นได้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 
กลับมาครับหลังได้มาอยู่
โน่โน่
ยังได้อยู่นะครับ บอลยังอยู่ธนพัฒน์คำเล็กธนพัฒน์คำเล็กมาให้อารุณว่าไง ยิงอ่านเข้าไปอีกทีนึง ยิงอ่านเข้าไปท่านแม่ ยังได้อยู่มันตั้งตีเส้นขึ้นมาอะไรอีเม่งบุกหนักแล้วนะครับลูกนี้
ไม่เป็นไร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 
นะครับแม่ ตีเสมอให้ได้นะครับเสมอเข้ารอบนะครับสำหรับอีเม่ง มีผลนะครับ ลูกไม่แน่ไม่นอนวางยาวมา
บีบเลยบีบเลยบีบเลยบีบบีบโน่
ติดจาก ไหมเอายังได้นะครับลูกนี้ อีเบ้งทับมาเลยครับสนามบุกมาแล้ว
ท็อปสอน
ยังได้อยู่
อย่าใจขึ้น
เปิดกลับมา พลิกได้นะครับลูกนี้ไปเปิดด้วยนี้สวยหลุดไปแล้วทันไหม
ขวาขวา
กรวิทย์ กรวิทย์ดันขึ้นหน้าแล้วครับลูกนี้
เล่นเร็วลูกเล่นเร็วเล่นเร็วมาเล่นท็อปกระตุ้นเพื่อนเร็ว
หนองบัวอะคาเดมี่นะครับนำอยู่1-0มาที่ลุงอรุณ ลงตัดมาอีกทีหนึ่ง หมายเลข11นี่ตัวทำเกมเลยนะครับธนพัฒน์คำเล็ก ไปทั่วสนามเลย
บีบเลยบีบเลยโน่
ตัดมาอีกทีหนึ่ง ยังได้นะครับลูกนี้เอาแล้วลุงอรุณอัดเข้าไปเข้าซ้ายยิงอัดเข้าไปไม่ผ่านสกัดทิ้งยาวมาติด
โน่เดิน โน่เดินอีก แอนบอล
จักริดพาไปล็อกเข้าซ้ายเอาแล้วติดเครื่องไปอีกแล้วหมายเลข10ไปอีกแล้วติดเครื่องไปอีกแล้วนะครับโซโล่เดียวอีกแล้ว ธีรพัฒน์แหมลูกนี้ล้มลงไปไม่ได้นะครับลูกนี้ธนกร หนังได้อยู่บนเบียดแย่งมันไปแหมหมายเลข5นี่ ทางบอลดีนะครับลูกนี้เอายังได้ทุ่ม ธนกร
ท็อปท็อปท็อปเล่นท็อป
นะครับ หรือทาพรมหมายเลข5นี่เพื่อนทุ่มตั้งเตะนะครับได้ลูกฟาวล์
ตัวจะร้องเนี่ย
หมายเลข11ณธนพัฒน์คำเล็กนะครับ
โนโนเดินขึ้นเลยโน
เป็นจอมทัพเลยนะธนพัฒน์คำเล็กนี่ไปทั่วสนามเลย โยนมาหน้าประตูครับนี้มงฉลับมา
มาซ้อนหน่อยมาซ้อนหน่อย
เข้าทางอีเม่งเหมือนเดิม
คิวคิวดึง
บอลยังเข้าทางอีเม่งอยู่บอลตัดมาวรภพตัดไปแม่ลูกนี้ออกไปซะก่อน
corner corner corner
คอนเนอร์นะครับ
ท็อปท็อป
มุมธง แฟก
ท็อปท็อปไปเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเวลาเร็ว
นะครับมาแล้ว
ขอบ่หลังเบิ่งตัวนี้
ธนพัฒน์คำเล็กนะครับหมายเลข 11
เอาคือบ่เบิ่งหมีไอ้ตู้
รับเตะลูกนิ่งอย่างเดียวนะครับเนี่ยอีเม่งแล้วลูกนี้ลูกที่สูสีนะครับ แต่น้องบัวมีทีเด็ดนะครับหมายเลข10นะครับแหม ธีรพงษ์บังจันนะครับ
ขยับ
โซโล่เดียวไปเลยนะเดี๋ยวอัดยาวไว้ครับลูกนี้เป็นไง หลุดไปทางเสาไกล
เข้ากลางเร็วครับเข้ากลางลูก
ทันไหม ยังทันนะครับกรวิทย์ยังได้เอาพาไปช่วยนะครับน้องบัวคารามี่กระชากเข้าไปเอาธนกรแม่หมายเลข5นี่ทางบอลนี่ ดักได้ตลอดเลยนะครับแม่ ดูหุ่นแล้ว แต่ทางบอลนี่ดีนะนี่หมายเลข5บอลเดียวที่
ซ้าย
ธนพัฒน์พัน
โน
เล็กเอาแล้วครับหลุดเข้ามาได้วรภพกระชากเข้าซ้ายหลุดเข้าไปทางซ้ายลูกนี้ทันไหม
ไปลากไปยิง
โดนบังออกไปได้เป็นลูกตั้งเตะเส้นประตูขึ้นมา
ไม่เป็นไรโนไหม
ติด พงศกลนะครับบังไว้
ซุมน้ำสิ
รักษาประตูนะครับเตะขึ้นมา ยาว
ใส่นะ
นะครับจบ <laughs> ภูรพัฒน์นะครับพานุพัฒน์สารพักดีนะยิงโยนมา
ทำเองครับ
ยังได้อยู่ครับเอานะครับวรวิทย์
จับ ทันทับมาเร็ว
หลุดมาที่วรพจน์ตัดไปให้ทันไหมไม่ทัน
บีบบีบ
ลุงอรุณดังบังได้ลุงอรุณดังได้อยู่ลุงอรุณเคลียร์มายังได้ลุงอรุณพาบอลไปแม่ลูกนี้แม่เรียกฟาวล์แม่ฟาวล์นะครับหมายเลข17
ขวา โนขยับโนขยับ ไป โนโนโน
ได้ใบเหลืองเลยนะครับ17กิตติพัฒน์บัวภาโอ้โหตัดเกมเลยลุงอรุณร้องจากเลยนะครับ <laughs> เอาละครับ ได้ลุ้นนะครับ ธนพัฒน์คำเล็ก
เฮ้ยไปเอาน้ำมาให้มันบักหนูเนี่ยสปอนเซอร์แม่
พัก คุยกับโตโต้
เต
ธนพัฒน์คำเล็ก
เต เตสปอนเซอร์มาให้บักหนูเนี่ย
ธนพัฒน์คำเล็กนี่ยิงดีนะครับนี่ลูกนิ่ง รับลูกนิ่งเลย แม่ลูกนี้ลูกสูตรไม่ดีนะลูกนี้ตูนตักได้ไปแล้ว พีระพงษ์แม่ พีระพงษ์บางจันนะครับแม่หมายเลข10นี่เร็วนะครับนี่โซโล่เดียวมาแล้วนับยิงนำไปแล้ว 1-0 ธนากรทุ่มมา บอลหลุดมาถึงกิตพัฒน์ บอลมาแล้วมาถึงจักริดแตะกระชากแล้วครับจักริดพรหมสกลแม่ติด ลมก่อน
เอาเลยโต้เล่นเลยโต้
มาไปครับจักริดพรหมสกลยังดึงคืนบอลได้อยู่ยังบังคืนหลังมา
เบียบ
ดึงตัดมาอีกทีหนึ่งบอลยังได้อยู่กิติพัฒน์บัวภากิติพัฒน์ดังได้ไหมตายไหมดัง
ช่วยกันช่วยกัน
สินแท้สิน
ได้อยู่นะครับ
วิ่งอีกวิ่งอีกมาซอยมาช่วยมาช่วยเร็ว
ธนาธ รโดนสกัดว่าสกัดยาวไปอีกทีหนึ่งบอลอยู่ที่จักริดไม่ได้น้องจักริดพรหมสกล
กลาง
ยังติดอยู่เอาแล้วจิ้มเข้าไปอีมิ่ง
เดิน
กิติพัฒน์ หายไปครับลากเข้ามายังได้อยู่เอาแล้วครับปล่อยให้ไปแล้วที่ แม่จีรศักดิ์นะครับหมายเลข4จีรศักดิ์บัวแก้ว จีรศักดิ์ ทุ่มให้พีรพงศ์ มา เอาแล้วครับหนองบัวเริ่มตั้งดักได้แล้วนะครับเมื่อกี้โดนบุกหนักเหลือเกิน หนองบัวคาเดมี่ทุ่มมากิติพัฒน์บัวพากิติพัฒน์ ไม่ได้ลูกนี้ลูกอรุณแย่งบอลมาได้ลูกอรุณเปิดมาให้ธนาธร
ไอ้ชินไปเลยชิน
ขยับ
บัวชัยธนาธรไปแล้วธนาธรจิ้มไม่ผ่านลูกนี้
ไอ้ชินแตะเลย
วิ่งดี
ธราธร
แต่วิ่งเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปกระชากไปครับลูกนี้หลุดไปเปิดไปข้างหน้าลูกนี้เอาแล้วครับหลุดไปจิรศักดิ์โอ้โห ว่าบอลมันหยุดกับที่นะครับลูกนี้ ธนากรนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่หมายเลข5นี่
กล้าขยับ
ดักได้ทุกลูกเลย
ทิ้งล่างเลย
ดู
ชินมากะ
มาธราธรติดจากกฤษพรหมสกลยกข้ามมา โดนวิ่งแสงเลยลูกนี้มาโดนจิ้มออกไปเป็นลูกทุ่ม
เร็วเร็วเร็วเล่นเล่นเล่นโตโต้
เป็นลูกทุ่ม ไปให้เพื่อนทุ่มนะคู่นี้
เอาขวาขวา
อ้าว
25นะครับเสกสรรคูเมืองนะครับ
ออก
จักริดพรหมสกลทุ่มตัดไปให้กีรศักดิ์ว่าไงครับโดนตัดธนากรเนี่ยธนากรสกัดออกไปได้หมายเลข5นี่ มาด้านหลังนี่ ทางบอลดีนะครับนี่ หุ่นหมูเด้งนะครับแต่ทางบอลดีเหลือเกินเอาจีรศักดิ์ ไม่ผ่าน
เอา
เสกสรรคูเมืองก็จิ้มออกไป หมายเลข25นะเสกสรรคูเมือง นะครับเป็นลูกทุ่ม
ท็อปเตะท็อปกล้าขึ้นเลย
ฟาวนะครับลูกนี้
เสียนเดิน
เสกสรร11นะครับธนพัฒน์เปิดยาวมา
กล้าเอา
บอลตั้งขึ้นมาทีหนึ่ง
ทีมา
บอลอยู่ที่
ชี้ตัว
ว่าไงครับจักริดพงศกลไม่ได้ได้ทุ่ม
มา
เป็น ยีเม่งทุ่ม
เสียนเล่นเร็วกรรมการชี้มือลูก
ยีเม่งได้ทุ่มนะครับธราวุฒิ
กล้า
บัวชัย
ท็อปขยับ
ธนพัฒน์
ที่ว่างเลยที่ว่างเลย
บอลให้ลูกอรุณลูกอรุณตวัดอีกทีหนึ่งไม่ผ่านกิติพัฒน์
เบียด
บอลตัดมาบอลยังอยู่ที่จักริดไม่ผ่าน
มีแล้วขยับ
บอลตัดเข้ามากิติพัฒน์
มาเคลื่อนไป
เข้ากรวิทย์ยิงอัดเลยแล้วลูกนี้ อีกทีหนึ่งกิติพัฒน์บัวพา เปิดไม่ดีนะลูกนี้ไม่ถึง เอายังไงครับลูกนี้จีรศักดิ์ ไปยังได้อยู่เสกสรรแม่โดนนี่ดูจีรศักดิ์ฉกไปทันไหมจีรศักดิ์แม่เนี่ยหมายเลข5สกัดเอาไว้ได้นะลูกนี้ โอ้โห เอาละครับ เตะมุมนะครับลูกนี้โอ้หมายเลข5นี่ไม่ธรรมดานะครับธนากร นะฤทธาพรหม ทางบอลดีนะครับเนี่ย นะครับจีรศักดิ์ ได้โยนเข้าไป ไม่เล่นนะครับ ปล่อยให้จักริดพรหมสกลหมายเลข18เล่น เปิดเข้าไปครับจักริดไปสกัดยาวมาอีมิง
เอาโต้โต้
ยังไม่ออกนะครับลูกนี้ แล้วก็ออกไปแล้วเป็นลูกทุ่ม
โต้โต้ โต้โต้โต้
ทุ่มไปให้จักริดจักริดบอลลงแตะเข้าไปข้างในได้ไหมยังได้อยู่ไม่ผ่าน
เคลียร์ขึ้นหน้าเร็วเสียน
โดนสกัดออกมาเอาหยุดไปอยู่ที่ธนาธร
กล้า เคลียร์แล้วเสียน
ธราธร ไม่ได้นะครับโดนสกัดทิ้งออกไป
เร็ว
เป็นลูกทุ่ม
โต้โต้
ทุ่มมา
ไปขยับตาม
มันตัดให้ธราธร
ดึง
บัวชัยธราธรล็อกเข้าขวาวงไปช่วยได้ลูกนี้
ตรงนั้นเข้าไปบอลช่วยเพื่อนหน่อย
ว่าไงเปิดยาวทิ้งออกไป ไปแล้วนะครับธีรพงษ์ได้นะครับไปแล้วหมายเลข10ติดเครื่องแล้วธีรพงษ์กระชากไว้หลุดทางซ้ายกระชากไว้ตัดไปให้จิรศักดิ์และว่าเลยนะวัดทำไมก็เรื่องโอ้โหแต่ยาวไปนิดนึงนะครับแม่จิรศักดิ์
โต้ไหม
จิรศักดิ์บัวแก้วนะครับหมายเลข4ธีรพงษ์จ่ายให้ธีรพงษ์บางจันทร์นะครับจิรศักดิ์บัวแก้วนี่เร็วทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
กล้า เล่นหลัง โน
จิรศักดิ์บัวแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเตะก่อนเตะ
เอาได้เต็มมุมนะครับหมายเลข14อภิวัฒน์ผาจวง
เสียน ออมสิน
อภิวัตรผาจวงครับเปิดยาวมาครับ สกัดทิ้งธนากร อภิวัตรได้ซ้ายอีกทีหนึ่งอัดเข้ามาอีกทีติดธนากรอีกครั้งหนึ่ง ล็อกเข้าขวาซ้ายแล้วก็จิ้มมาเอาละครับเข้าไปหมายเลข10ลงก็ได้ยิงมาเรียบตรงข้างโอ้โห เตะขาซ้ายดูดขาขวา ไม่ได้เอาแล้วโต้กลับนะครับดูกับอีเม้งโต้กลับแล้วได้ไหมเอาไว้ได้แล้วไปไม่ได้ลูกนี้โดนไถไป ยังได้อยู่พลิกไปครับกระชากไปลูกนี้ หล้มเองนะครับลูกนี้โดนสกัดยาวมา
ลงไปรับบอลเลย
ยังไม่ได้นะลูกนี้อภิวัตรสิงห์จวงไม่ได้ บอลยังบินดันไว้ได้ครับซึมไปแล้วครับดูดไปให้พีรพงศ์ให้จิรศักดิ์หลุดแล้วได้ไหมยิงแล้วนี่โอ้โห เอาเป็น2-0นะครับแหมโอ้โห เหมือนเล่นกลมบั้งไฟเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย
หมายเลข4นะครับจิรศักดิ์บัวแก้วนะครับยิงเข้าไปเป็นการแอสซิสต์ให้ก็จะเป็นหมายเลข10นะครับพีระพงษ์บางจันทร์ นำไปเป็น2-0นะครับ อีเม่ง หมายเลขค่าพักนะครับธนากรนี่แม่สุดยอดนะครับเนี่ยทั้งเกมทางบอลดีมากนะครับเนี่ย
เซียวนี่
เปิดยาวมาครับยิงเลยตรงนี้ ออกกรอบไปหลุดกรอบไปแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดหมดครึ่งเวลานะครับหลังแล้วนะครับ ก็ทั้งสองทีมก็สู้กันสมศักดิ์ศรีนะครับแม่